สวัสดีสมาชิกแฟนเพจราคาน้ำมันวันนี้นะครับ พบกับผมวัชรพงศ์คติยูนะครับแอดมินเพจนะครับมาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันในรอบวันนี้นะครับวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันนะครับวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้ก็ราคาน้ำมันดิบนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนะครับลดมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบที่ปรับ ตัว ต่อเนื่องนะครับ หลังปริมาณน้ำมันดิบนะครับคงคลังของสหรัฐนะครับ ปรับลดลงมากกว่าที่คาดการไว้นะครับ และคาดว่าตลาด ของสหรัฐนะครับจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันนะครับภายหลังจากเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ สำนักงาน สารสนเทศนะครับด้านพลังงานของสหรัฐนะครับหรือว่า EIA นั่นเองนะครับรายงานปริมาณน้ำมันดิบนะครับคงคลังสิ้นสุดนะครับณวันที่ 30 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ ปรับลดลงกว่า 8 ล้านบาร์เรลนะครับสวนทางกับนักวิเคราะห์นะครับที่คาดการไว้นะครับว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น จุด3ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่ง เนื่องจากปริมาณการผลิตน้ำมันดิบนะครับปรับลดลงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงพายุเฮอริเคนเซตานะครับตลาดยังคงจับตาการประชุมนะครับ ระหว่างกลุ่มโอเปกและประเทศพันธมิตรในปลายเดือนนี้นะฮะ หลัง มีแนวโน้ม ที่กลุ่มผู้ผลิตนะครับจะปรับ ลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมในช่วงต้นปี 2021 นะครับหลังอุปสงค์น้ำมันฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดการไว้นะครับ และว่าการ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับทั่วโลกยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้หลายประเทศในยุโรป ประกาศมาตรการล็อกดาวน์นะครับ เพิ่มเติมเพื่อยกระดับ การป้องกันการระบาดของเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ราคา น้ำมันเบนซินนะครับปรับตัวลดลงนะครับ สวนทางกับราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับหลังได้รับแรงกดดันจาก การส่งออก จากจีนนะครับและไต้หวันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ราคายังคงได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ของทางอินเดียนะครับที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับส่วนดีเซลนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับหลังได้รับแรงหนุนจากอุปทาน ที่ลดลงนะครับหลังโรงกลั่นคงกำลังการผลิตในระดับ ต่ำต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับราคายังได้รับแรงหนุนจากการส่งออกน้ำมันดีเซลส่วนเกินจากเอเชียนะครับไปยังประเทศฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตกนะครับขออภัยครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้นะครับมาดูในส่วนของม็อบสิงคโปร์นะครับ เทรนด์ม็อบสิงคโปร์เช้านี้นะครับ ทางด้านเบนซินนะครับไม่มีข้อมูลนะครับดู ดีเซลบวกมาที่ 0.60 นะครับน้ำมันดิบดูไบนะครับ อยู่ที่ 39.39 นะครับลดลงไป 0.35 นะครับ WTI นะครับ 38.71 นะครับลดลงไป 0.44 นะครับ Brent นะครับ 40.76 นะครับ ลดลงไป 0.47 นะครับ และปิดตลาดกัน ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับม็อบสิงคโปร์นะครับเบนซิน 44.45 นะครับบวกไป 1.46 นะครับดีเซลนะครับ 43.70 นะครับบวกไป 1.27 นะครับและน้ำมันดิบดูไบนะครับ 40.71 นะครับบวกไป 0.97 นะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์รอบวันนะครับที่ ผมวัชรพงษ์คันธิยูนะครับมาอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ราคาน้ำมันจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับในการอัปเดตราคาน้ำมันสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางไทยออยล์นะครับ ที่ ได้ให้ข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ของทางไทยออยล์นะครับให้มาเป็นข้อมูลกับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ